สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนผม เจ ซี จาก Movie Wanderer นะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมารีวิวหนังนะครับจาก Amazon Prime Video นะ ซึ่งผมเพิ่งจะได้ดูไปนะครับ เป็นหนังที่มันเหมือนค่ายก็เล็กๆ production ก็ไม่ได้อะไรใหญ่โตนะครับ เป็นแนว rom-com แล้วก็ขายไอเดียนิดนึงนะครับสำหรับภาพยนตร์ที่ชื่อว่า Robots ก็ในเรื่องนี้นะครับ Robots เนี่ยจริงๆ ถ้าเกิดว่าจะหาชื่อหนังแบบ Robots เนี่ยมันจะมีเต็มเลยนะครับ ก็ต้องพิมพ์ว่า สองศูนย์สองสาม ไปด้วยนะ เป็นแนว rom-com นะครับ พระเอกนางเอกของเราเนี่ยก็จะได้ตัวของคุณชายรีนนะครับวูดลี่มา แล้วก็แจ็คไวท์ฮอลนะ ตัวพระเอกนี่ก็ไม่ได้มีผลงานอะไรเยอะแยะนะครับ แต่ว่าตัวนางเอกเนี่ยหลายๆคนน่าจะคุ้นหน้านางมาจากพวก Divergent ตระกูลนี้ทั้งหลายนะครับ เรื่องนี้พล็อตเรื่องดีมากนะพล็อตเรื่องก็คือว่า
Are you okay?
ใน โลกอนาคตนะครับ จริงๆมันบอกว่า สองศูนย์สามสอง นะ แค่ สิบ ปีในอนาคตเองนะ คือ อ่าที่อเมริกาเนี่ยเขาก็จะไม่มีเขาก็จะปิดพรมแดนประมาณนั้นนะครับ แล้วเขาก็มีบริษัทผลิตหุ่นยนต์มา แล้วก็หุ่นยนต์พวกเนี้ยทำทำเป็นงานแรงงานทุกอย่างนะครับอันนี้ก็น่าจะจิกกัดพอสมควรแหละ คือกลายว่าหุ่นยนต์ droid พวกเนี้ยทำงานทุกอย่างเลย แล้วตัวของพระเอกเนี่ยดันใช้ หุ่นยนต์ในทางที่ผิดนะครับ ก็คือเขาเนี่ยไปทำ copy ของตัวเองมา แล้วก็เซตโปรแกรมว่าให้กลายแบบว่าเป็นคนดีนู่นนี่นั่นแบบ
Really wants to me, so
เจอ คนแก่ข้ามถนนก็ช่วยข้ามช่วยพาข้ามถนนอะไรเงี้ย คือมันจะเป็นนิดนิดประมาณนั้นนะครับ ไปทำงานก็ตั้งใจทำงานพูดจาดีนะ แล้วก็ไปจีบสาว แล้วพอไปจีบสาวได้สำเร็จเนี่ย พอคืนที่แบบว่าโอเคเดี๋ยวเราต้องนัดเจอกันแล้วอย่างเงี้ยใช่ไหมครับ ก็กลายเป็นว่าสลับตัวกันให้ตัวพระเอกไปแทนประมาณนั้น พระเอกมันก็ทำอย่างเงี้ยมาหลายรอบมาก จนแม่งมีอ่าตัวของปฏิทินนะครับว่าโอเค เดี๋ยว week นี้ต้องไปเจอคนนี้ week นี้ต้องไปเจอคนนี้คือแม่งทำแบบเยอะมาก แล้ววันหนึ่งเนี่ยมันก็ไปเจอนางเอกนะครับ ซึ่งนางเอกเนี่ยก็อารมณ์แบบใช้แผนเดียวกันเลยนะครับ ก็ไปไปตกหลุมพรางของนางเอก แล้วกลายว่านางเอกเนี่ยก็ทำแบบเดียวกัน นางเอกก็เป็นอารมณ์แบบ gold digger พวกแบบหลอกผู้ชายแบบเอาเงินเอากระเป๋าแบรนด์เนมนู่นนี่นั่นเนี่ย แล้วตัวของตัวของผู้หญิงเนี่ยพอหลอกผู้ชายได้สำเร็จใช่ไหมครับ แบบหลอกใครสำเร็จก็ตามเนี่ยมันก็จะพามาที่บ้านแล้วก็ให้นอนกับหุ่นยนต์ที่เหมือนกับของตัวเอง ก็กลายเป็นว่ามันเกิดเหตุพลิกผันนะครับทำให้หุ่นยนต์ของทั้งคู่เนี่ยมาปะกันนะครับแล้วกลายว่าหุ่นยนต์ดันดันรักกัน แล้วก็หนีไปด้วยกันเลยนะครับ <laughs> ซึ่งก็เลยต้องมีภารกิจต่อมาว่าไอตัวของพระเอกนางเอกเนี่ย ต้องไปตามหุ่นยนต์ของตัวเองนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดว่ารัฐบาลจับได้เนี่ยงูจะโดนติดคุกหัวโตเลยนะครับ เพราะว่ามันมันผิดกฎหมายเขาไม่ให้ทำแบบนี้นะครับ ก็เป็น <laughs> เป็นหนังที่จริงๆ คือจริงๆฟังฟังพล็อตเรื่องแล้วก็แบบเอ้ยน่าสนใจนะ มีหุ่นยนต์มาแล้วหุ่นยนต์ก็ ทำหน้าที่แทนเรานู่นนี่นั่นนะครับอารมณ์แบบ Black Mirror ไหมแต่ว่าเนี่ยมันเป็นแนว comedy นะครับ แล้วบอกเลยว่า ทุนไม่เยอะแน่นอนนะครับ คือมันไม่มีฉากอะไรที่แสดงอภินิหารของหุ่นยนต์อะนะครับ มันน้อยมากนะ เราเรารู้เลยว่า เรารู้เลยว่าเนี่ยมันคือหนังที่ทุนน้อยนะครับ แต่เขาขายไอเดียขายความกุ๊กกิ๊กของพระเอกนางเอกอะไรเงี้ย มันก็มีความไม่สมเหตุสมผลเยอะนะครับ ก็อย่าไปเอาอะไรมากเพราะมันเป็นหนัง rom-com ใช่ไหมครับ ผมว่าจริงๆดูแค่ว่าเคมีของพระเอกนางเอกเนี่ยเข้ากันหรือเปล่านะครับ ซึ่งตัวของพระเอกก็ผมว่าทำได้ตามมาตรฐานนะ แต่ผมมาเซอร์ไพรส์ตัวของอ่าตัวของชารีนนะครับ คือก่อนหน้าเนี่ยผมอ่ะไม่ค่อยได้ดูหนังหรือว่าซีรีส์ของเขาเยอะนะครับ คือผมรู้จักเขาเรื่องแรกเนี่ยก็คือตระกูลพวก Divergent ใช่ไหมที่เป็น Tris นะครับที่เป็นตัวเอกหลักเลย หลังจากนั้นเนี่ยผมก็เห็นเขาใน The Fault in Our Stars นะครับที่เป็น Hazel นะอ่าเรื่องนั้นคือ peak peak สุด ดูแล้วก็แบบ โอ้โห โคตรอินแบบเศร้ามากนะ คือ The Fault in Our Stars นี่เป็นเรื่องที่เป็นหนังหนังโรแมนติกดราม่าที่แบบว่ามันตึงตาตึงใจนะ ผมผมพูดอย่างนี้ก็ได้นะ ส่วนเรื่องอื่นๆ ผมว่าหลังๆเนี่ยคือจริงๆ ปีนี้เขามีผลงาน สอง เรื่องนะครับเขามี Robots ใช่ไหมแล้วก็มี To Catch a Killer นะครับ แต่ยังผมยังไม่ได้ดู แล้วก่อนนี้เขาก็เว้นมาสักพักหนึ่งเหมือนเขาแบบประมาณ สอง ปีจะมีผลงานออกมา สอง ปีผลงานออกมาเรื่อยๆนะครับประมาณนั้น แต่ว่าเรื่องนี้แสดงออกมาได้ คือสำหรับผมในมุมมองผมรู้สึกว่าพลิกบทบาท เพราะว่านางก็มีความแบบแซ่บๆอะแสดงเป็นสาวแซ่บนะครับ ซึ่งก็เออก็อีกแบบนึงนะ แล้วเพิ่งจะสังเกตว่าเฮ้ยโอ้ยนางก็หุ่นดีนะ แล้วก็แสดงแบบแซ่บๆนี้ก็ผ่านเหมือนกันนะครับ ส่วนพระเอกของเราเนี่ยอ่าที่ผมบอกไปว่าไม่ค่อยมีผลงาน เพราะว่าผมดูแล้วว่าหนังกับซีรีส์ที่เขาแสดงอยู่ในเรื่องของเขาเนี่ย ผมก็รู้สึกว่าแบบเฉยๆนะ ไม่ได้รู้สึกว่ามันเอ่อมีอะไรน่าติดติดตานะครับ จริงๆก็ถ้าเกิดว่าเรื่องที่น่าจะดังสุดก็น่าจะเป็น Jungle Cruise นะครับ ที่มีตัวของ Emily Blunt นะ แล้วก็ The Rock นะครับอ่า Dwayne Johnson เนี่ยมาแสดงด้วยนะครับ เขาเป็น McGregor Horton นะครับ ซึ่งก็เป็นมันก็จะปี สาม คนเนี้ยสามตัวละครหลักนะครับ คือใครอยากไปดูผลงานของพระเอกย้อนหลังก็ลองไปดูได้นะครับ กลับมาที่ Robots นิดนึงนะครับ ก่อนคลิปนี้จะยาวเกินไปก็อ่าถ้าถามว่าดูได้ไหมผมบอกว่าดูได้นะครับ I M คะแนนใน ไอ เอ็ม ดี บี เนี่ยมันอยู่ที่ ห้าจุดสี่ เต็ม สิบ นะครับ แล้วก็คะแนนใน Rotten Tomatoes นะครับมะเขือเน่าของเราก็เน่าเต็มที่ครับเรารีวิวไป ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วฟังคนดูไป ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ คือว่าเมื่อกี้ตอนผมเปิดดูอะผมไม่ได้เช็คเรตติ้งว่ามันแบบเรตติ้งมันเป็นยังไง เพราะผมแค่รู้สึกว่าก็ก็มันเพิ่งลง Amazon Prime นะแล้วเราเราก็ sign up ไปกับสตรีมมิ่งเจ้านี้พอดีใช่ไหมครับ แล้วทำไมเราจะไม่ดูล่ะใช่ไหมผมก็เลยดูไปแล้วก็รู้สึกว่าอ๋อมันก็ดูได้แหละคือดูไปแล้วก็ทำงานไปด้วยอะไรเงี้ยก็โอเคนะครับ ใครที่มีเวลาว่างก็ลองไปดูนะครับ เรื่องนี้นะ แล้วสำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่ได้ติดตามช่องเรานะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ปุ่ม subscribe นะ แล้วกดกระดิ่งแจ้งเตือนเวลามีคลิปใหม่ๆ มันก็จะขึ้นไปที่หน้าฟีดของคุณนะครับ จะได้รู้ว่าเอ้ยช่วงนี้หนังซีรีส์อะไรมันน่าดูนะครับ ผมมีหนังซีรีส์อีกหลายเรื่องเลยที่ตอนนี้ผมดูอยู่ มีซีรีส์ที่ดูค้างไว้ สองสาม เรื่อง แล้วมันยังดูไม่จบสักทีก็เลยเอามารีวิวไม่ได้ แต่คิดว่า มีการ์ตูนเรื่องนึงนะครับที่เป็นแบบการ์ตูนซอมบี้อ่ะการ์ตูนการ์ตูนซอมบี้เรื่องนึงแล้วก็ซีรีส์ไทยอย่างเงี้ย Delete ผมก็ดูค้างไว้อยู่นะครับยังดูไม่จบเลยก็เดี๋ยวดูจบแล้วมารีวิวนะเจอกันต่อไปในคลิปหน้านะครับวันนี้ผมไปแล้วครับสวัสดีครับ ขอแนะนำ Privado วี พี เอ็น วี พี เอ็น สำหรับนักท่องโลกกว้างอย่างคุณจะหนังจะซีรีส์หรือแม้แอนิเมชันก็สามารถดูได้ทุกแอปทั่วทุกมุมโลกในราคาเริ่มต้นเพียงแค่สองเหรียญเมื่อคุณกดไปที่ลิงก์ของทาง Movie Wanderer คุณได้ วี พี เอ็น เราได้ค่าขนม Privado วี พี เอ็น ปลอดภัยแน่นอน